สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถึงที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปชม ประวัติอุทยานกันนะคะ ข้างในอุทยานจะมี โดยรอบก็คือประมาณ4 กิโลนะคะ ก็คือ เราต้องเช่ารถกอล์ฟเราต้องเช่ารถกอล์ฟจะมี รถรางก็มีค่ะ แล้วก็จักรยานก็มีแต่เราไม่รู้ทางไงคะว่าเราก็เลยก็ต้องเช่ารถกอล์ฟ เดี๋ยวลุงเขาจะพาไปดูนะคะ ในอุทยาน
จักรยานถูกไหม
เที่ยววัดมหาธาตุก่อนครับ วัดมหาธาตุก่อนนะ
ที่แรกก็คือจะจอดที่วัดมหาธาตุนะคะ
วัด ธาตุ
เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดธาตุหลวงนะคะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะมาทำบุญตักบาตรที่วัดนี้ค่ะ
เจดีย์องค์นี้ เรียกเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์เป็น
เดี๋ยวไปชมวัดกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ วัดมหาธาตุเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ
วัดมหาธาตุตั้งอยู่ในเมืองบริเวณกลางเมืองสุโขทัย จัดเป็นวัดหนึ่งวัดที่สำคัญของสุโขทัย มีเจดีย์ทรงดอกบัวตูมที่แสดงลักษณะเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตามแบบอย่างของเมืองที่มีคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนา อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ซึ่งองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติประกาศยกย่องให้สุโขทัยและเมืองโบราณ ซึ่งได้แก่ศรีสัชนาลัยและ กำแพงเพชรเป็นมรดกโลกเมื่อปี 2534 ค่ะ ซึ่งเมืองโบราณแหล่งรวมโบราณสถานสืบเนื่องในคติพุทธศาสนาและศาสนาฮินดู ที่อันแสดงถึงความรุ่งเรืองของสุโขทัยและราชธานี เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 21 ค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจัดตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกมีเนื้อที่ 70 ตารางกิโลเมตร มีโบราณสถานทั้งสิ้น 193 แห่ง แบ่งเป็นโบราณสถานกลางเมืองหรือในกำแพงเมือง โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือ โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศใต้ โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันออก โบราณสถานนอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันตก โดยได้รับเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลไทย รัฐบาลญี่ปุ่น และองค์การยูเนสโก มีผู้เชี่ยวชาญจากทุกสาขามาร่วมคิดและวางแผนงานต่างๆ จนสามารถพัฒนาอุทยานสุโขทัยให้เป็นที่รู้จัก ในวงกว้าง ซึ่งอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกอันดับที่ 534 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2534 เจดีย์ประธานทรงดอกบัวตูมนี้ จะมีรูปแบบเช่นเดียวกับทรงเป็นปราสาทเขมรหรือเจดีย์ทรงปราสาทยอด ด้านข้างทิศเหนือและทิศใต้ของเจดีย์ประธานจะมีพระพุทธรูปยืนสูงประมาณ 9 เมตร เชื่อกันว่าคือพระอัฐฐานตามที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกที่ 1 นี่คือเจดีย์ประธานทรงดอกบัวตูมนะคะ ที่เชื่อกันว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เราเดินชมภายในวัดมหาธาตุเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกอล์ฟต่อ แล้วลุงที่ขับรถกอล์ฟอาจจะพาเราไปชมอีกวัดหนึ่งค่ะ วัดศรีสวาย มีรูปแบบเป็นปราสาทเขมร3องค์เรียงกันเป็นโบราณสถานสำคัญของวัด ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัดมหาธาตุ ภายในวัดศรีสวายนะคะ จะพบชิ้นส่วนเทวรูปในศาสนาฮินดู เชื่อกันว่าเป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย ซึ่งภายในวัดเพราะมีรูปพระศิวะประทับนั่งอยู่ จึงเชื่อกันว่าเป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดู ต่อมาภายหลังมีการสร้างเพิ่มเติมวิหารด้านหน้า เปลี่ยนแปลงให้เป็นวัดทางพระพุทธศาสนา และนี่จะเป็นด้านข้างของวัดศรีสวาย ปราสาทเขมร3องค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัดกันต่อนะคะ
ลองประมาณ
และนี่คือเป็นแบบจำลองของบ้านสมัยโบราณสมัยกรุงสุโขทัยค่ะ และวัดต่อมาคือวัดสะศรีตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดมหาธาตุ วัดนี้ถือเป็นวัดที่มีความงดงามอีกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่กลางสระน้ำที่มีขนาดใหญ่ ถัดมาอีกจะเป็นศาลหลักเมืองของเมืองสุโขทัยค่ะ แล้วเราก็ได้ลงไปไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ และสถานที่สุดท้ายนะคะก็คืออนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงค่ะ ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ก่อนที่เราจะวนออกไปทางจุดเดิม